สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพ่นยานะคะ เพื่อนๆพ่นยาหนอนให้กับบอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆตอนนี้หนอนบุกรุกเยอะเลย มีทั้งเอ่อหอยทากนะคะ คือเขามากินใบค่ะ เสียหายเกิดความเสียหาย บางต้นก็กินใบไปเยอะเลย นี่ทุกคนดู นี่ เป็นหนอนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหนอนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือเราก็ต้องพ่นยานะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าไม่พ่นก็เขาก็จะกินใบเรื่อยๆนะ เพื่อนๆต้อง คอยดูแลเรื่องใบเรื่องอะไรให้ดีนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าบอนสีจะมีความสวยงามอยู่ที่ใบเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีหอยทากรบกวน บ่อย เป็นพิเศษเลย หอยทากหนอนอะไรแบบนี้เนาะ เพลี้ยแมลงทุกอย่างนะคะ เพราะว่า บอนสีก็เปรียบเสมือนผักเนาะ เปรียบเสมือนผักคือซึ่งหอยทากแล้วก็หนอนเนี่ยก็ชอบเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาพ่นยากันเลยนะคะเพื่อนๆ พ่นยานี่ใช้เป็นยาฆ่าหนอนนะคะ ทุกคนก็จะผสมปุ๋ยฮอร์โมนเกี่ยวกับพวก ไอ้นี่เพิ่มไปด้วยอ่ะ ไม่ติดหรอ หรือแบตหมด อ่ามา ติดแล้ว คือมันต้องพ่นนะคะเพื่อนๆ ไม่พ่นไม่ได้เลย นี่ก็ต้องพ่นเขาหน่อย อือหือ ใส่ปุ๋ยทางใบไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยทางใบบำรุง ใบเขาจะได้แบบแตกหลอดใหม่สวย มันต้องใช้ค่ะเพื่อนๆ แมลงช่วงนี้หอยทากช่วงนี้ก็เยอะ ให้เป็นฮอร์โมน นี่ ก็ต้องให้เขาสักหน่อย ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดยามานานแล้ว ปกติก็จะพ่นบ่อย สักหน่อย นี่แมวทำ เนี่ยเราก็จะพ่นไป เนี่ยบอนยักษ์ของเรา